ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Apatcha Channel นะครับ วันนี้เรามาดูแบบ พื้นที่ ที่เราปลูกป่าบนคะนาก็จะมีคะนาครับ ตรงนี้น่าจะประมาณ 4-5 เมตรนะครับ แต่ว่าเราปลูกฝั่งนี้นะครับ 3 แถวเนาะ แบ่งพื้นที่ครับ ก็เนี่ยเป็นทุ่งนานะครับบรรยากาศ ปี 2020 นะครับ ก็มีปลูกกล้วยครับเป็นไม้เพเลี้ยงครับ แล้วก็ปลูกไม้ป่าครับ ไม้ป่า อันนี้ก็ยางนานะครับ แล้วก็ อันนี้สักนะครับ แล้วก็กล้วยครับ ก็ยางนาก็ ตรงนู้นก็จะเป็น กระถินเทพาเนาะ ก็3แถวนะครับ กล้วยก็อยู่ระหว่างแถวที่1ที่2ครับจากทางนู้นนะตรงนี้จะเป็นแถวที่3ครับ ก็ยาวไปเลยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเขตแดนนะครับเดี๋ยวต้องรอปักหลัก ฝั่งขวาเนี่ยที่เราเดินเนี่ยจะเป็นเขตแดนเนาะ ก็นี่ครับเป็นทุ่งนานะครับ แล้วก็ปลูกป่ากันนะครับ บน คันนาครับแบ่ง เป็นล็อกยาวฮะโซนนี้ ก็ตรงนู้นเป็นการขุดโคกนะฮะตอนนี้ก็ปลูกบนคันนาอย่างเดียวนะครับ มาโซนนี้ ก็นี้ให้ดูรอบๆนะว่าเป็นทุ่งนาครับ สภาพประมาณนี้ทุ่งนา โอ้ตรงนู้นยังไม่ได้เกี่ยวครับ ข้าวเต็มพื้นที่นะครับฝั่งนู้น ก็นะครับมีป่ามีอะไรฮะนี่ จอมปลวกครับ ก็ยังมีอยู่ครับโซนนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นของน้องสาวเนาะ แผนกล้องให้ดูรอบๆนะครับ ก็ข้าวก็เกี่ยวไปแล้วนะครับ ทุ่งนาครับเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ สภาพจะเป็นอย่างนี้ครับ ทุ่งนา ก็นี้ก็ปลูกป่าบนคะนา โอ้มีต้นไผ่ด้วยนะครับ นี่นะต้นไผ่ มีกล้วยครับกล้วยน้ำหอมครับเอ้ยกล้วย ไม่ใช่กล้วยน้ำหอมกล้วยหอมนะครับ ก็ตอนนี้ไม้ป่า3แถวแบบ ศอกคูณศอกครับเนี่ยดูระยะห่าง ไม้แดง กระถินเทพาแล้วก็ตรงนู้นยางนาเนาะ3แถวเลยนะครับ อัดใกล้ๆเลย ไม่ต้องกลัวทีครับ เรากลัวมันตายมากกว่าครับ ขอให้มันโตก่อนนะครับ ไม้ป่า ตอนนี้เป็นดินที่ดันมาครับ เป็นคะนาครับ ต้นไม้ก็จะงามนิดนึงครับ เดี๋ยวพอมันเกาะรากได้ เดี๋ยวต้นไม้ก็โตนะครับ ขอสามแถวแบบทีๆไปเลยนะครับ นี่ครับลักษณะของการปลูกเมื่อ 2 เดือน 3 เดือนฮะ 3 เดือนนะครับ ประมาณนี้นะครับ สักก็ปลูกพร้อมกันนะครับ แต่ต้นนี้มันโตดีกว่า น่าจะแทงรากได้ดีกว่านะ คือเป็นที่ดินด้วยเนาะตรงนี้ สังเกตว่าสวยนะ ดูนะ ตรงนี้ก็จะเป็นร่ม มีแคนะ รู้สึกว่าจะโดนแมลง จู่โจมมากเลยแค <laughs> ใบหายมาเลย แคนา พยูงก็นี่ครับสภาพ พยูง โอ้ อู้ ต้นในนี้นี่ พลวงต้นพลวง แบบคลอง โอ้โคลน
ទៅជូវាក្លៀងកនួលចាប់ផ្លែសាផ្លែទៅមើល
ตึกในเจริญอะไรสักเนี่ย
เอาบอกไปเลย
บางมาเป็นไรที่ไหนแค่ไหนเหรออ๋อ
ក្រែឡើយ
ก่อไว้แต่ยังไม่ลงสระใช่ไหม ทุ่งนายังมีน้ำอยู่นะครับ เทมน้องเต็งมานะ อันนี้แค่นี้พุ่งแต่บ้านปีเทลไหมนะ ป่าบนคะนา เดี๋ยวปีหน้าก็ มิดหัวแล้วนี่เพิ่ง3 เดือนเอง ต้นกล้วย ดำคอลองกล้วยมันต้องลองคะแนนเจเจียงแล้วนะ <laughs> อ๋อ มันแห้งแล้วประดูเนี่ยต้นประดูนู่น ดูมันปลิวมาเลย
លេងញ៉ាំប្រកួតចា
โน่รถ ขนข้าวไงตึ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 ง
ไป
โอ้ดูสักครับต้นนี้ ปลูกพร้อมกัน3 เดือนห้ามครบไปแต่มัน3 เดือนครบแล้วเนาะ
เฮ้ยมักตา
แค่ช่วงก่อนฝนเอง ปลูกมา โอ้กล้วย ออกอันนี้เลย ออกหน่อเต็มเลย ตอนนี้เริ่มปล่อยมันครับธรรมชาติบ้าง อันนี้ท่ออะไรนี่ โอเค ต้นแคโตไวมาก เหมาะเป็นไม้พี่เลี้ยงนะปลูกก่อนฝนนะ เป็นร่มเงาได้เลย
เจ้าขนมขนมเลยเข้าคม เอ๊ะทำไมไปทางนู้นเข้าคมเลย ฮะทำไมไปนู้นเข้าคมเลย
มานี่ก็ได้นี่มานี่
ไปกรุงเทพพรุ่งนี้ เหลืออยู่ที่บ้านอ่ะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีก
โอ้แคงามเด้แคเป็นแถวๆเนาะกล้วย ไป
เนี่ยหัวปลีพอดแท้
เดี๋ยวเป็นรองน้ำ แม่เนอะล้างเลยสระน้ำ
ตัวนี้ล้างตรงนี้ก็ได้
อันนี้เป็นคลองไส้ไก่นะ ใหญ่เลยนะฮะตรงนี้ นี่ก็ไม้ป่า3 แถวเหมือนกันนะครับ แน่นแน่นขนาด ฝั่งนี้ก็2 คูณ 2 เมตรนะครับกลายเป็นไกลมากนะ2 คูณ 2 เมตร จริงมันต้องศอกคูณศอก นี่ก็มาแซมครับร่องกลาง แซมอีกแถวหนึ่งเลย ได้ทีๆว่าเดิน อีกแถวมาก็ยังเดินได้นะเนี่ย เราเดินล่องนี้ก็ยังเดินได้
นี่เตียงแกอีพอดอะไรใบเหรอปู่เก็บไปให้แม่ทำอะไร นี่หนึ่ง
เก็บเลยครับ
เสื้อขาวเด้อ
โอ้
เสื้อขาวเด้อ
โอ้ยางนาโดนใบนี่แม่ โดนใบกดทับเลย มันแตกไปนู่นเลย ต้องตัดใบกล้วยนะเนี่ย
ยกกาเก่ง ยกขา
ก็แตกยอดใหญ่เลยนะครับ ยางนา
ต้องเก็บหัวปลี
เก็บเลยครับหัวปลี ระวังแค่ยางก็พอ มันโดนใบเนาะ มันเอียงเลย
น้องนะมา
หักแล้วเนี่ยได้แล้ว
หันล้างก้นให้
โดนใบทับ
มันหักได้เหรอมันต้องเอาเสียมมาปึ๊กอ๋อ
โอ้ใบแดง อ๋อ นี่เหรอ โอ้โอ้โอ้เปรตเปรต อุ้ยอันนี้เกิดด้วยอ่ะ อี ผักหวานอะแต่ยอดเลย รอ หัวปลีนะครับ เด็ดเลย
อันนี้ก็ใช้ได้
โอ้
จะก็ได้ละ
โอ้มาเต ไม่ได้ไม่ได้
ต้องเอามีด
เสื้อใหม่ <laughs> ไม่อยากยุ่งเสื้อใหม่ <laughs> เดี๋ยวกระเด็นยิ่งหนึ่งก็ซักไม่ออกแล้ว ดอเตอร์นี่คือตัวนี้ ผักหวานผักหวาน ไม่แดงกับผักหวานเนาะ
เอามีดใช่ไหม
<laughs>
อันนี้ได้ไหมแม่ ได้
ได้หักเลย
ไม่มูดอื่น
ระวังโดนเสื้อก็พอแล้ว โอ้ <laughs> ระวังยางแล้วกันนะ โดนเสื้อนี้โอ้โหนี่เลย ซักไม่ได้เลย ก็ต้นกล้วยซื้อมา10 บาทตอนนี้ก็ ขายแค่หัวปลีก็ได้คืนทุนแล้ว ก็ หัวปลีคืนทุนแล้วดู โลกมัน อันนี้ก็หวีละกี่บาทนะหวีละ30แล้วนี่ กำไรเห็น
เนี่ยเหมือนมวยลูกพอเธอนี่ มันหาสาน่ะ
เอาไม่ใกล้ให้กันเอาไหม โอ้นี่จะกินกล้วยไม่ทันนะเนี่ยดูทรงแล้ว อันนี้ก็2 เครือแล้วเนี่ย ตรงนั้นก็1 2 3 4โอ้
นู่นอปูนู่น
เดี๋ยวไปดูสระน้ำพอดอของเรา ตรงนี้เรายังไม่ได้แซมฮะ ส่วนนี้ยังไม่ได้แซมต้นไม้ บัตุกตุกมาช่องนี่ไหมนะทมรอมันนะ
แล้วแต่ไหน
ไปดำกันเนาะ
มาดำต้องไปเสร็จแล้วเสร็จ
ติดขอบน้ำ บ้าน
ไปรถไป2-3 วันก็ รอกันมา
อันนี้รถเข็นเข้าได้นะเนี่ย อย่าว่าแต่รถเข็นเลยซาเล้งก็น่าจะเข้าได้2 เมตรเนี่ย แค่นี้กระบาลที่ตรงนี้แซม และตรงนี้ไว้ล่องเดินเนาะ ฟ้าเนี่ยกว้างอยู่ พยูงก็สูงพ้นต้นกล้วยหมดแล้วเนาะ ตรงนี้ ก็สระพอดอครับเข้าปีที่2แล้ว ก็อันนี้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะอัดน้ำไว้เต็มที่นะครับ น้ำเริ่มลดแล้วเราปลูกแฝกไว้ว่าเป็นระดับน้ำว่าน้ำจะสูงประมาณต้นแฝกนะครับ โอ้ยางนาแตกยอดสวยมากเลยตรงนี้ แตกแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย เจ๊กไว้
เจ๊กัดตรงกอกนู้นวันมันตัว กัดอ่ะกัดรู้ซาเล็งเหย
กัดเลยมีมีดเหรอ
เขาไม่ต้องตัว
อ๋อ <laughs> กัดได้มันกอก <laughs> บาดไว้นี่ไง เดี๋ยวเด็ดไว้ โอ้นี่ต้นที่เราปลูกนี่ปลูกวันนั้นเอง มันโดนในนี้ พูดดึงให้หน่อยดิ
จะล้างมือ
อะไร
ล้างมือคัน
ก็ล้างได้นี่
ลงไม่ได้
ทำไมก็ไม่ได้ล่ะนี่ช่องนี้ก็ได้ จับไอ้นี้ไว้
ครับเดี๋ยวแม่ล้างมือแป๊บนึง
น้ำเย็นไหม เย็น เย็นครับแต่ยังไม่ใส่ครับเพราะว่าฝั่งนู้น ขุดบ่อเชื่อมต่อกันนะ กลายเป็นบ่อใหม่เลยน้ำก็ไม่ใสเนาะ ดูยางนาแตกยอดนะครับเต็มที่เลย เข้าหน้าหนาวแล้วนะยางนาจะแตกยอดนะ แตกใบ โอ้ นี่ก็3 1 2 3แล้ว กล้วย เยอะมากตะไคร้ก็เยอะ บรรยากาศนะครับ ก็ได้นะ ดูแคนาตรงนี้โดน
โยนลงเหรอ โยนลงเหรอพี่สัว โยนมานายนี่มากัดเก่งโง่ นี่จะตัดอันนี้
ม่วงหาวมะนาวโห ไหน โอ้ตรงนี้เป็นร่องเลยนะต้องเทดินทราย
นี่
อ๋อ โอ้
พอตะเปียนังกัดเวียเริ่มสอ
อวบมากเลย
ให้มันไปทางไหน ไป
ไหนก็ได้
ยังไง
ต้องเอาต้นไว้ให้มัน
เอาไว้ให้มันคลุ่มเลยหรือจะตัดออกตัดแค่เอานี้ได้ไหม เอาต้นไว้ก่อนก็ได้เนาะ
บาทนะแต่บัง
มันไม่รกหรอก
บาทหรือตัดออกก็ได้ให้ต้นนี้มันจะโตไหมถ้าเราไม่ตัด
ไม่เป็นไร
ปึ๊บครับ10 บาท บาทประมาณ20 บาทต้นหนึ่ง
อ๋อหวีละ 30นี้ได้แล้วนี่
ต้นพันธุ์10 บาท กี่หวีนี่
1 2 3 4 5 6
6 หวี
สักไหนใส่สรุป30บ้านไป
18
มุยพ่อ
พอแล้วซีไม่เตือนเต้
อันนี้คือส่วนไปจ้ะไปเนี่ยจ้ะ
ถูกใจใจไหมการรัวผมว่ากินไม่ทัน หวีเดียว โอ้ฝั่งนู้นก็เริ่มตัดนะ อันนี้ก็ได้ลูกก็ตัดมันมาเรื่อยๆนะ
เอาไปครบโกนนะครับนะ
โละมาแล้วครับตรงนี้แต่ก่อนเขียวขจี อันนี้อะไรนี่ทำไมต้นอะไรมาแซมแถวนี้เลยเหรอ
ได้ไปดอกคุณเบียร์
อ๋อเกิดเอง
ต้นน้อยข้างบนไงมันร่วงออกมา
อ๋อ เต้ เบิร์ดแซมแค่นี้เจียง
มีร่วงงอกก็เจอ
ถนนมันเล็กแล้ว โอ้ต้นสักก็ดีดนะ เลี้ยวเลยนะครับ สูงเลย ตะไคร้ มาดูโซนนี้บ้างเนาะ จริงแล้วแต่น่าจะเน้นฝั่ง ตะวันตกน่าจะดีกว่า <laughs> ปลูกต้นไม้ พอตอนเย็นๆเราเดินจะได้เย็นเนาะ อันนี้เน้นตะวันออกมากเกินไป 3 แถวเลยนะเนี่ย โซนนี้ โอ้โห สมาวคลั่งเลย <laughs> ต้นหญ้าแน่นมาก ฝั่งนู้นก็ข้าวนะครับ นาข้าว ฝั่งเราก็กินกล้วย ยางนาที่ปลูก โอ้โห แบบ <laughs> หาไม่เจอ ดีดิ แล้วดูดิ ดูหญ้าดิ หญ้าแบบแน่นเอียดเลย รกมากครับ มันเป็นดินชุ่มน้ำเนาะ หญ้าขึ้นนะ ยางนาหายไปในนั้นนะ บรรยากาศครับ
บ้านนะบอกพ่อพ่อกลับบ้านเรียกพ่อสิ เรียกพ่อบอกพ่อก่อน
โอเค เดี๋ยวคลิปนี้จบตรงนี้นะ